สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LK นะครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยอยู่กลางเขาลึกเลยนะทุกคน ก็เดินมาเจอสายน้ำสายหนึ่งนะนี่ เนี่ยผมเนี่ยมากับน้องต้นกล้านะ ก็เราเนี่ยเดินตามหาสามแม่ลูกนะทุกคน เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยน่าจะเดินมาทางน้ำนะ ผมเนี่ยก็เลยมาทางลำธารนี่นะทุกคนนี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปตามลำธารเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาไกลละ นี่ผมก็มากับน้องต้นกล้านะ ให้น้องต้นกล้าเนี่ยช่วยผมหานะต้นกล้า
สวัสดีครับ
เนี่ยทุกคนผมเนี่ยมากับน้องต้นกล้าเนี่ยได้สักพักแล้วนะ ตอนนี้ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยพักเหนื่อยกันอยู่นะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยเดินมาไกลมาก แล้วมาเจอน้ำเส้นนี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินตามน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ ผมก็เดินมาจากข้างล่างนู่นเลยนะทุกคนกับน้องต้นกล้า ก็ยังไม่เจอวี่แววเลยนะ เหมือนจะมีรอยเท้าคนเดิน น่าจะเป็นสามแม่ลูกนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินตามขึ้นไปหาเขากัน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ไปต้นกล้าพร้อมยัง
แล้ว
โอเคทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เราด้วยนะ นี่น้องต้นกล้า โอเคครับทุกคนไปกันเลย นี่นะครับทุกคน ผมกับน้องเนี่ยเดินขึ้นมาจากข้างล่างนู่นเลยนะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ตามลำธารนี่นะ ไปต้นกล้า เยโย่ ต้นกล้าก็สนนะ พามาเนี่ยไกลมาก น้องเนี่ยขยันขึ้นเขามากเลยนะทุกคน วันนี้นะผมเนี่ยมาตรงป่าดิบชื้นเลยนะ ที่ไกลจากเมื่อวานอีกเยอะเลยนะทุกคน ดูครับ ก็ป่าดิบชื้นเนี่ย ยุงจะไม่ค่อยมีนะทุกคน ก็มันจะมีส่วนมากก็ป่าที่แบบ ร้อนๆนะ ช่วงป่าไผ่เยอะ เราก็ทายากันยุงกันมา แล้วก็เดินเรื่อยๆ ระวัง นี่ครับ ก็ ป่านี้ก็กว้างมากครับทุกคนดูดิ นู่นก็จะเป็น เขานะ เขาทางขึ้นอีก นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำนะทุกคน เนี่ยมีทางเดินนะทุกคน เหมือนจะเป็นทางเดินที่เก่ามาก หรือจะเป็นทางเดินที่พวกที่อพยพมาเนี่ย เดินมาหรือเปล่านะทุกคน เดินดีๆต้นกล้า นี่นะ นี่ทุกคน ไปครับ เฮ้ย อะไร เฮ้ย ทุกคน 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 ต้นกล้าชี้อะไรไม่รู้นะ ไหน อ๋อ เจอเสื้อคนนะทุกคน เฮ้ย เสื้อใครวะ ไปดู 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 เจอเสื้อคนนะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ไหนต้นกล้า ต้นกล้าเนี่ยเจอไวมากเลยนะทุกคน นู่นนะ เสื้ออยู่ตรงนู้นนะทุกคน นู้น เสื้อแบบสีชมพูนู่นเลยนะทุกคน ผมเนี่ยจะลองไปดูนะ เราเนี่ยเดินมาไกลมากแล้วทุกคน เดินแบบตามรอยสามแม่ลูกมานะ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยน่าจะลงไปทางลำธารนะ ให้เราเนี่ยเดินตามลำธารไปเรื่อยๆทุกคน ก็ได้มาเจอเสื้อใครก็ไม่รู้ ไป เดี๋ยวลองไปดูกัน ว่ามันเป็นเสื้อหรือเป็นผ้าอะไรนะทุกคน ไปต้นกล้า เดี๋ยวระวัง ต้นกล้าเนี่ยขึ้นเขาเก่งมากเลยนะทุกคน ดูว่าใส่รองเท้าด้านผิดอีกแล้วนะ ต้นกล้าเนี่ย ก็ใส่รองเท้าด้านผิดประจำ ก็ต้องคอยบอกนะ เสื้อใครวะ โห กลิ่นเหม็นอะ กลิ่นเหม็นมาก เสื้อใครวะ ต้นกล้าเหม็นปะ โคตรเหม็นเลยอะทุกคน เสื้อใครไม่รู้นะ ไหนเดินไปดูใกล้ๆดิ มันเหม็นมากอะทุกคน ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะ โห ดูต้นกล้าทำหน้านะทุกคน มันเหม็นนะ โห จะอ้วกครับ โอ้โห เฮ้ย เป็นเสื้อของน้องเขานะทุกคน อ้าว มีเลือดนะ นี่ครับ มีคราบเลือดนะ โอ้โห คราบเลือดเต็มไปหมดเลยครับทุกคน น้องเขาเป็นอันตรายหรือเปล่าวะ ทุกคน โอ้โหแบบกลิ่นเนี่ยเน่ามากเลยนะ เหม็นเน่าเลยครับ แล้วมีเลือดคราบเลือดข้างล่างนี่อีกนะทุกคน มีถึงนี่แล้วนี่ ผมว่าคราบเลือดจางๆแบบนี้น่าจะเป็นของเด็กนะ ผมว่าน่าจะเป็นของน้องเขาเนี่ยแหละครับ ถือว่าเป็นเสื้อกันหนาวนะ โห แล้วมีแบบทรายปนเปื้อนเต็มไปหมดเลยครับทุกคน โอ้โห ตัวกล้าเหม็นนะ เหม็นมากครับทุกคน โหดูดีทุกคน แล้วเขาหายไปไหนกันแล้ววะ สามแม่ลูกไปไหนกันแล้ววะ แล้วมีถุงขนมมาทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นขนมที่ เขาเนี่ยตุนเอาไว้นะที่เราเนี่ยขึ้นมาให้นะทุกคน ดูดิ โห มีแต่คราบเลือดครับเอา นี่ครับผมเนี่ย ขึ้นมาทางน้ำตกนะทุกคนนี่ ก็จะเป็นลำธารนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคราบเลือดเนี่ยไปถึงไหนนะทุกคนดูดิ เต็มใบไม้ไปหมด ก็ใครที่กินข้าวหรือทานข้าวอยู่นะทุกคนผมก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า มันเป็นเลือดสดๆเลยนะนี่ แต่มันก็แห้งไปแล้วนะเลือดเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปได้ไกลนะแต่เหม็นมากทุกคน ผมเนี่ยขอไปหายใจด้านนอกก่อนนะเพราะว่าทนอยู่ตรงนี้ไม่ไหวนะทุกคนกลิ่นเหม็นมาก <sighs> แบบ เหม็นมากครับทุกคน ทนแบบกลิ่นเลือดไม่ไหวนะเหม็นเน่าเลยครับ รอบๆก็ ไม่เห็นใครนะ หรือเขาจะไปทางไหนเราก็ไม่รู้ทุกคน ทีเนี้ย เราเนี่ยไปไม่ถูกแล้วนะหรือเขาจะเดินขึ้นไปตามลำธารเรื่อยๆเราก็ไม่รู้นะ หรือจะไปทางนี้ ป่าใหญ่มากเลยนะทุกคนดูดิ ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ย จะกลับถึงเปล่าไม่รู้กลัวหลงเหมือนกันนะ แต่ผมก็พอรู้ทางนะทุกคน เสื้อผ้าเนี่ยอยู่นู่นเลยนะกลิ่นเหม็นมากผมขอ ออกมาหายใจด้านนอกก่อน เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปสำรวจอีกรอบ นะทุกคน รอบๆเนี่ยไม่มีใครแล้วนะ ถ้าเป็นพวกเขาจริงๆก็ขอให้ปลอดภัยนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเดินตามหาอีกสักพักหนึ่งแบบตามหาทั่วที่นี่เลยนะถ้าแบบมีเลือดแบบนี้อาจจะไปไหนไม่ได้ไกลหรอกครับ ขนาดต้นกล้ายัง ส่ายหัวเหม็นเลยนะทุกคน ดูครับดูน้องต้นกล้าทำหน้านะ เหม็นมาก โห ไปต้นกล้าเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองขึ้นไปหาเขาดู เนี่ยโดนคราบเลือดเต็มไปหมดเลยนะ มีเลือดดำแล้วก็เลือดแบบซีดๆนะทุกคน นี่ก็จะดำปิดเลยนะเลือดนี้ ตัวนู้นก็จางหมดละ โอ้โห ทุกคนดูดิ โอ้โห เลือดมันก็แห้งอยู่นะทุกคนผมว่าก็น่าจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ รอบๆไม่มีใครนะ เนี่ยเสื้อนี่มีรอยทะลุนะ ดูโห มีรอยทะลุมีรอยเลือด เต็มไปหมดเลย เหม็นมาก มีทั้งทรายเกาะ ทรายแบบเกาะหมดเลยนะแล้วก็ข้างล่างนู้นก็จะมีคราบเลือดอยู่นิดหนึ่งนะ ไปด้วยกะ ไป เหม็นมากทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย จะรีบไปตามหาเขาดีกว่า เขาอาจจะไปไหนไม่ได้ไกลนะ ผมเนี่ยจะลองรีบไปดูกัน หินลื่นมากไปทุกคน ตัวกล้าไป เราเนี่ยจะเดินตามขึ้นไปทาง น้ำเรื่อยๆนะ ก็จะเจอหรือเปล่า คนมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะทุกคนดูดิ ล้มเหรอ เดี๋ยวดิ ไป ทางนี้ต้นกะ เราเนี่ยจะเลาะทำข้างๆน้ำไปนะทุกคนเพราะเวลาเดินแถวๆหินเนี่ยมันจะลื่นนะ มันเดินไม่ค่อยสะดวกนะ ไป ไปเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนว่า จะเจอพวกเขาสามคนหรือเปล่า ทางนี้มันก็จะเป็นร่องน้ำนะทุกคนเนี่ย โห ทุกคน เจอถุงขนมอีกแล้วครับ นี่นะทุกคน ไป ต้นกล้าเดินข้างหน้า ก็ต้องให้ต้นกล้าเนี่ยนำหน้านะทุกคนเพราะอันตรายนะ ทางนี้ต้นกล้า เฮ้ยต้นกล้าชี้เลยไม่รู้ทุกคน นู่นนะมีพวก ผ้าห่มนะทุกคน ผมว่า น่าจะเป็นพวกที่ลี้ภัยมานะ เพราะว่าเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นที่เขาเนี่ยลี้ภัยกันมานะทุกคน โหแล้วมีเสื้อผ้าแบบ ข้างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะ นี่ครับ นี่ เสื้อกะเหรี่ยงนะทุกคนนี่ เนี่ยเป็นลายเสื้อกะเหรี่ยงไงนะ นี่ทุกคน ก็เส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นทางที่พวกเนี่ยลี้ภัยมานะ ก็ในป่าลึกมาก ไปต้นกะ แล้วเจอเสื้ออีกนะ โอ้ ดูรอบๆรอบๆป่าให้กว้างมาก ทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะ ขอ ปิดคลิปตอนนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะข้าม น้ำนี้ไปนะ นี่ข้างล่างนี่มันก็จะเป็นน้ำมันจะไปลำบากมาก ผมว่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขอข้ามน้ำนี้ไปนะโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยขอสำรวจให้ทั่วๆเลย อาจจะเจอพวกเขา ไปตรงกะเดี๋ยวไปสำรวจกัน เดินขึ้นตามน้ำไกลๆเลยนะ ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่เจอเราก็ต้องเดินกลับมาทุกคน ไป ทุกคนครับผมเนี่ยก็ขึ้นไปเนี่ยโคตรไกลเลยนะ กับน้องต้นกล้าเนี่ยน้องต้นกล้าก็ไม่ไหวแล้วนะก็ตามหาเขาไม่เจอ ตอนนี้ผมเนี่ยก็ กำลังเดินลงมานะ ผมก็เดินลงมาถึงประมาณครึ่งทางนะทุกคน ก็ไม่เจอพวกเขาเลย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะขอเดินทางกลับกันก่อน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเดินทางเนี่ยไกลมากครับทุกคน ร้อนไหมน้องกะ เหนื่อยนะ เหนื่อยมากครับทุกคน เราเนี่ยตามหาเขาไม่เจอนะ เจอแต่เสื้อผ้าแล้วก็เลือดนะ ผมว่าน่าจะเป็นเลือดของลูกเขาเนี่ยแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะทุกคน ก็ อันตรายมาก เขาเนี่ยอยู่กัน3 คน ก็น่าเป็นห่วงนะทุกคน ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะขอเดินทางกลับไปเรื่อยๆนะ ก็จะถ่ายให้ทุกคนท่านผู้ชมดูเรื่อยๆ ว่าเราเนี่ยจะเจออะไรอีกไหม ร่องรอยของเขานะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราต้องเดินกลับแล้วทุกคน พอเราขึ้นไปอีกนิดเนี่ย มันจะขึ้นไปไกลเรื่อยๆ มันจะทำให้เราหลงง่ายนะ ไปต้นกล้าเดินกลับดีกว่า โอเคทุกคน เราเนี่ยขอตัวเดินกลับกันก่อน ไป ทุกคนครับ นี่เราเนี่ยเดินกลับมาถึงตรงที่เราเนี่ยเจอเสื้อกะเหรี่ยงนะ ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะ ก็จะมีน้ำตกหลายชั้นมาก ที่เป็นลำธารนะก็แบบต้องปีนหน้าผาขึ้นไปนะยามลำบากมาก ก็เราเนี่ยไม่เจอพวกเขานะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ย เดินไปคนละเส้นหรือเปล่า หรือ ไปคนละลำธารนะเขาอาจจะไม่ได้เดินตามน้ำไปก็ได้ แต่ที่ผมคิดนะครับว่าเขาเนี่ยน่าจะเดินตามน้ำไปนะเพราะว่ามีการได้รับบาดเจ็บเนี่ยเลือดแบบเต็มไปหมดเลยนะ ไปต้นกล้า เนี่ยต้นกล้าก็ มากับผมเนี่ยขยันมากครับทุกคน ก็ผมเนี่ยมีอาวุธเยอะแยะไปหมดเลยนะตอนนี้ก็มีมีดหนังสติ๊กนะทุกคน แล้วก็เป็น มีดเล่มเล็กนะก็ พกติดตัวให้น้องต้นกล้าเนี่ยพกไว้นะทุกคน ไปต้นกล้าเดินกลับกัน โอ้ ผมกับน้องเนี่ยเดินกลับมาไกลมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยขอเดินกลับไปข้างล่างเลยนะ โอเคทุกคนผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ กลับมา ถึงตรงข้างล่างเขาที่เราจะต้องขึ้นแล้วนะ ก็ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็มีกลิ่นเสื้อของเขา แบบเจอเสื้อนะทุกคนแล้วก็มีคราบเลือดเต็มไปหมดเลยนะตรงเสื้อแบบกลิ่นเหม็นมากทุกคน แต่ไม่มีแมลงวันมาตอมเลยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมไม่มีแมลงวันมาตอมนะ แบบสัตว์เนี่ยไม่มายุ่งเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยต้องรีบกลับแล้วเพราะว่ามันจะเริ่มค่ำทุกคน โอเคครับเพราะว่ามากับน้องต้นกล้าด้วยก็น้องเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะก็เป็นห่วงน้องแต่น้องเนี่ยอยากตามผมตลอดเวลาผมไปไหนก็อยากไปนะทุกคนโอเคครับผมก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะโอเคต้นกล้าฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม
เนี่ยทุกคนผมก็ให้น้องพูดได้แค่นี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะว่าเราเนี่ยจะไปหา พวกสามแม่ลูกเนี่ยเจอหรือเปล่านะทุกคนก็รอชมกันนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองตามเพื่อนๆมาลองหากันดูอีกรอบ ครับ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับไป ไปกันเลยบ๊ายบาย
บาย